เป็นสะเก็ดเงินนะครับ
เป็นสะเก็ดเงินมาโดนหรือยัง
ประมาณ 20 ปีแล้วครับ
เป็นมา 20 ปีเลยบ่
ครับ
อาการที่แรกมันเป็นหนักบ่
อาการที่แรกบ่เป็นหนักครับเป็นตุ่มเป็นตุ่มน้อยๆขึ้นมาตุ่มน้อยๆมันก็แตกลอกๆๆไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ แตกมาแล้วก็ลอกเป็นขุยๆขาวๆ
ครับ เป็นหนักๆลุกบ่ได้นอน นอนก็นอนแบบนั้นน่ะครับ เกาเบิดคืนน่ะนอนน่ะถ้าหน้าหนาวนี่ไปบ่ได้เด้อครับหน้าหนาว
หน้าหนาวนี่แฮ่งหนักเลย
หน้าหนาวแฮ่งหนักเพราะว่ามันตึงมันลอกครับ มันแตก
โอ้
หมอเขาว่าบ่มียารักษาครับโรคนี้แต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่แต่ก็บ่ทันได้กินเฮ็ดงานอยู่เฮ็ด
ครับ
ไปหาหมอไปฉีดสเตียรอยด์มาได้เดือนหนึ่งนี่ก็เซาเราก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดงานนี่
อ๋อ
มันแล้วก็ขึ้นขึ้นอีกแฮ่งขึ้นหลายกว่าเก่าบัดนี้ฉีดยา
โอ้ อื้อฮือทรมานแรงเนาะ
ครับ
มันคันคักบ่ครับนี่
คันครับคัน
ทั้งคันทั้งเก็บ
เออ
ถ้ากินของพิษๆนี่คันแต่ก่อนนี่เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็หยุดเฮ็ดงานก็หยุด
อืม มารู้จักกับคาวตองยศสุนทรได้จั่งใดนี่
คือฟังในวิทยุครับพอดีลูกสาวเป็นผู้สื่อข่าวดีเจนะสถานีเนี่ยครับ
ครับ อืมครับ
ก็เลยแนะนำให้มากินสมุนไพรเนี่ยผมกินมาหลายโตแล้วตัวใดออกมาใหม่ๆนี่โฆษณาวิทยุมาใหม่ๆนี่ผมก็ลองหมู่แนะนำมาผมก็กินจั่งซี้นะครับบัดนี้กินประมาณ7หรือ8มื้อมันก็ค่อย
เนาะ อืม
ยุบๆๆๆไปแล้วผมกินได้ประมาณเดือนหนึ่งมันก็หายไปเลยครับเบิดคือว่าเกลี้ยงหายไปเบิดคือคนผิวก็ออกมาธรรมดาปกติเล็บก็งอกออกมาธรรมดาปกติผู้ใดกำลังไอ้เบิ่งรายการนี้นี่ก็
ปกติ
ถ้าเห็นแล้วก็ ให้มากินลองกินเบิ่งครับตัวนี้กินเพราะกินมาหลายโตแล้วก็บ่ดีขึ้นนะครับพอกิน
ครับ อืม
คาวตองเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ
ชัดเจนเลยเนาะ
ครับ
ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทร ติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวี โทร 084 278 3039 084 278 3039 รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ